สี
สวัสดีพี่กันวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนะครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณ NPC กันสวัสดีคุณ แล้วก็มีบุคคลสองคนก็คือฟ้ากับผู้พิงจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ
เดี๋ยวขอทำชุดสัมภาษณ์ก่อน
ทำด้วย เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อน
สวัสดีครับ
โอเค เราจะมาสัมภาษณ์คุณ NPC กันคุณ NPC โอ้โทษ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 คุณทำอะไรอะคะ
ไฟอยู่นี่ก่อนไฟอยู่นี่ก่อน
ฮะ
มาดูชุด
นี่คือชุดของพวกเราคือเราชุดสัมภาษณ์ของพวกเรานะนี่เยอะ
ใช่
นี่
ใช่เลย
ในคุณมีอะไรเหรอจ๊ะ คุณทำไมถึงคุณเป็น NPC ล่ะ เปิดบอกหน่อยอย่าฆ่ามันเห็นไหมคุณสัมภาษณ์คนสำคัญของพวกเราจะตายไปแล้ว โห
เอาเสื้อสีขาวได้ไหม
คนสัมภาษณ์คนสำคัญ มันทะลุอ่ะ ทุบไอ้นี่ออกก่อนดิ
มามี เฮ้ย
หุย เฮ้ยผู้พิงจะทุบมันทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันก็จะอยู่นิ่งๆไง
คือเขาเป็นไงยัง
ไม่นะ
แม่เปิดแอร์เนี่ย แต่มันก็ออกไปได้ นี่นะ
ช่างมันเอาผู้ใหญ่แหละดีแล้ว
ทำไมนี่ไงเสื้อขาว
โอเค สามารถต่อเร็ว เมื่อกี้ภรรยาของคุณตายแล้วลูกของคุณมันก็เดินไปทางนู้นเอาครับ ภรรยาผมตายผมก็ไม่เสียใจหรอกครับฮะ นี่คุณเห็นภรรยาคุณเป็นใคร ก็เป็นภรรยาละสิครับ
คุณกำลังถูกจับกุมอยู่นะ
เฮ้ย ภรรยาก็คือภรรยานะครับ
คุณกำลังถูกจับกุมอยู่
คุณ ตำรวจ อันนี้เรากำลังถ่ายคลิปอยู่นะคนอย่าพูดอะไรที่แบบกวนๆได้ไหมเนี่ย ได้ครับ แล้วคุณเป็นไงมาไงถึงติดคุก คือผมไปทำคดีคดีหนึ่งมานะครับ ว่าไงนะ ทำคดีคดีหนึ่ง ใช่ครับ คือแบบว่าผม5 วันก่อนครับ ผมไปเที่ยวน้ำพุร้อนกับครอบครัวครับ แล้วผมก็เห็นผู้ร้ายกำลังขโมยของครับ ขโมยของเหรอ ใช่ครับ แล้วคุณไปขโมยมาอ๋อเปล่าครับ มันมีคนหนึ่งเป็นผู้ร้ายครับ แล้วผมถูกใส่ร้ายครับ ผมก็เลยยอมรับว่า แล้วผมก็ไม่อยาก ผมก็ไม่อยากจะมีเรื่องกับใครครับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าคนร้าย โทษทีโทษทีโทษที เจ้าคนร้าย
ทำไมคุณถึงติดคุก เดี๋ยวขอคิดก่อน 5 ทีผ่านไป โอ้ เอาละครับ ช่างมันเถอะครับ ก็จบแล้วนะครับ จบได้ไหมครับ ผมอาย ผมไม่อยากออกทีวีครับ ผมนี่คือครั้งแรกนะครับ ผมก็ไม่อยากออกทีวีครับ มันคือครั้งแรกครับเลยอาย อ๋อไม่เป็นไร เฮ้ยบ๊ายบาย จบจบ